สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนนอกยุโรปครั้งแรกไทยเป็นเจ้าภาพเทคบอลโลกเหลืออีกเวลาไม่กี่วันแล้วนะครับที่ประเทศไทยของเราโดยสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพจัดรายการใหญ่เทคบอลชิงแชมป์โลกครั้งที่หก World Teqball Championship สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคมนี้โดยจัดสองสนามนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ลานกีฬาอเนกประสงค์ในร่มการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.หัวหมากและวันที่ สองถึงสาม ธันวาคมที่สนามบางกอกอารีนา โดยสำหรับกีฬาเทคบอลนะครับใครหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชินมากนักวันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักและไล่เลียงความเป็นมาของกีฬาชนิดนี้กันหน่อยให้ได้รับทราบกันคร่าวๆนะครับก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลกนะฮะที่จะมีขึ้น โดยเทคบอลเปิดตัวขึ้นนะครับครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือคริสตศักราช สองพันสิบสี่ นะครับที่ประเทศฮังการีโดยเป็นกีฬาใช้ทักษะของกีฬาฟุตบอลเป็นพื้นฐานมีอุปกรณ์การเล่นก็คือโต๊ะทรงโค้งคล้ายกับโต๊ะเทเบิลเทนนิสและลูกบอลโดยให้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายยกเว้นมือและแขนส่งลูกบอลโต้กลับกันไปมา การนับแต้มคิดจากการที่ลูกบอลไปสัมผัสโต๊ะฝั่งตรงข้ามคล้ายกับกีฬาตบลูกเด้งจนนี้ทำให้กีฬาเทคบอลได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหลากหลายประเทศทั่วทุกทวีปทั่วโลกนะครับจนได้รับการบรรจุให้เป็นกีฬาสาธิตในการแข่งขัน แอนนอก บีชเกม สองพันสิบเก้า ที่กาตาร์โดยกีฬาเทคบอลขยับเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนั้นคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการคณะกรรมการกีฬาโอลิมปิกสากลหรือ ไอ ไอ ซี Member ได้พูดคุยกับแมทธิวคอนเทนผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสหพันธ์เทคบอลนานาชาติและอัลติลาอาดัมฟี ไอ โอ ซี Member ชาวฮังการีโดยมีผู้แทนของกกท.เข้าร่วมด้วยโดยผู้แทนสหพันธ์ได้นำเสนอกีฬาเทคบอลให้คุณหญิงปัทมาและเจ้าหน้าที่จากกกท.ได้รับรู้ถึงรายละเอียดพร้อมทั้งสอบถามความเป็นไปได้ในการจัดตั้งสมาคมกีฬาเทคบอลอย่างเป็นทางการในประเทศไทยจนทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันให้มีการก่อตั้งสมาคมกีฬาเทคบอลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจากนั้นสมาคมกีฬาเทคบอลก็ดำเนินพัฒนากีฬานี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับและส่งนักกีฬาไทยที่โดยรวมนะครับใช้ทักษะของกีฬาฟุตบอลรวมถึงตะกร้อผสมผสานกันในศึกชิงแชมป์โลก สองพันสิบสอง ที่ประเทศเยอรมนีเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า จนได้รับการโหวตให้เป็นทีมขวัญใจมหาชนหรือ Favorite Team และได้ส่งลงเล่นแมตช์พิเศษ gala match ในประเภทคู่ชายนะครับก่อนที่จะเอาชนะทีมชาติบราซิลไปได้นะครับ สิบสองต่อหก คะแนนหลังจากนั้นนะครับนักกีฬาเทคบอลของทีมชาติไทยของเราก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเริ่มจากการคว้าสองเหรียญทองและสองเหรียญเงินที่ดูไบเอเชียเทคบอลทัวร์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อเดือนมีนาคมก่อนกวาดอีกสามเหรียญทองในศึกซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งกีฬาเทคบอลได้รับการบรรจุให้เป็นกีฬาสาธิตและล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมก็พิชิตมาได้อีกสองเหรียญทองและสองเหรียญเงินในรายการ ชิงเต่าเทคบอลทัวร์ที่จีนนะฮะโอ้โห สะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะครับกุนซือคนใหม่ของเมืองทองคุมทัพแทนอุทัยบุญเหมาะ comeback การเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยไปแล้วนะครับเมื่อเมืองทองยูไนเต็ดได้กุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนมาริโอยูลอฟสกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยคนนั้นก็คือมิลอสโจซิตจะเข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ของเมืองทองยูไนเต็ด และจะดันอุทัยบุญเหมาะกลับไปเป็นผู้ช่วยอีกครั้งหนึ่งโดยจะผนึกกำลังกับดันโนเซียกาเจษฎาจิตสวัสดิ์ที่จะทำหน้าที่สตาฟโค้ชให้กับทีมเมืองทองต่อไปนะครับ เชียร์สุพนัทค่ำคืนนี้ โอ เอส ลูเวนนะครับชุดใหญ่เตรียมดวลทีมดีกรียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โอ เอส ลูเวนชุดใหญ่ครับทีมของสุพนัทเหมือนตาจะบุกไปเยือนถิ่นคลับบรูก ทีมดีกรียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สี่ทุ่มตรง ที่สนาม King Power and Den Reefs ประเทศเบลเยียมโดยเกมนี้นะครับแฟนบอลไทยจะได้เห็นเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคืนนี้จะได้เห็นสุพนัทลงสนามในทีมชุดใหญ่ของ โอ เอส ล้วนภายใต้กุนซือคนใหม่อย่างออสการ์กาเซียอดีตโค้ชทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาอีกครั้งนะครับห้ามลืมนะครับสี่ทุ่มตรงนะฮะ โอ เอส ล้วนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับบุ๊กนะฮะโอ้โหสุพนัทจะได้เจอกับทีมยักษ์ใหญ่ของเบลเยียมนะฮะเตรียมชมได้เลย จับตาทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกคว้าโจนาธานเข็มดีปากกันหลังสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรทีมชาติไทยจับตาให้ดีนะครับโจนาธานเข็มดีส่งคำหวานนะครับว่าอยากย้ายไปเล่นให้กับบุรีรัมย์ก็ลงหลังจากจบเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกราชบุรี เอฟ ซี บุกไปคว้าแต้มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงถิ่นช้างอารีนาหนึ่งในนักเตะที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่ทำให้บุรีรัมย์พลาดสามแต้มกันสำคัญในบ้านก็คือโจนาธานเข็มดีประกันหลังเจ้าของศูนย์ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และล่าสุดนะครับจับตาสถานการณ์โจนาธานเข็มดีอาจมีลุ้นย้ายสู่ทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกเมื่อเจ้าตัวโพสต์หยอดคำหวานถึงบุรีรัมย์ว่าอยากเล่นให้กับบุรีรัมย์และอยากเล่นบนถิ่นช้างอารีนานั่นคือความฝันของเขาตั้งแต่เป็นเด็กโดยแคปชั่นระบุว่าเมื่อวานนี้คือเกมที่พิเศษสำหรับผมและครอบครัวเพราะบ้านของผมนั้นอยู่ที่บุรีรัมย์ผมมีความใฝ่ฝันที่จะเล่นที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมครอบครัวของผมเป็นแฟนบอลบุรีรัมย์เสมอมาผมจำได้ครั้งแรกผมมาที่สนามฟุตบอลตอนที่ผมอายุห้าขวบผมบอกกับครอบครัวผมว่าอยากเล่นให้กับบุรีรัมย์มันคือความฝันของผมในวัยเด็กเด็กบุรีรัมย์ทุกคนอยากจะลงเล่นที่สนามช้างอารีนาผมอยากขอขอบคุณที่ support ผมผมจะทำงานหนักต่อไปเพื่อเป้าหมายให้ดีกว่าเดิม ลุงเนเห็นแบบนี้แล้วจะคิดอย่างไรล่ะครับซื้อมาร่วมทีมเลยหรือไม่ คิงก่อนบ่ายโพสต์เดือดเพราะรักถึงผลงานต่อพิฆาตหลังจมบ๊วย คิงก่อนบ่ายใครเครียดนะครับโพสต์เดือดถึงผลงานของ พี ที ประจวบ เอฟ ซี หลังจมก้นตารางคะแนนในศึกไทยลีกหนึ่งรับผลงานที่ปรากฏมันเกินจะรับได้วอนอยากให้ช่วยกันโดยผลงานของ พี ที ประจวบ เอฟ ซี หลังผ่านไป สิบ นัดในศึกลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ จมก้นตารางคะแนนจากการมีเพียงแค่ หก คะแนนและเกมล่าสุดก็เพิ่งพ่ายให้กับสุโขทัย เอฟ ซี สองศูนย์ ซึ่งจากผลงานที่ย่ำแย่ดังกล่าวทำให้คิงก่อนบ่ายคลายเครียดหรือนภัสชุ่มจิตตรีแฟนบอลทัพต่อพิฆาตได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผลงานของทีมบ้านเกิดของตนโดยกล่าวว่า ทีมผมเลี้ยงดูจ่ายเงินตรงเวลาเกินไปหรือครับผลงานถึงออกมาแบบนี้ตั้งแต่ขึ้นไทยลีกมาเราไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เลยสงสารผู้บริหารสงสารกองเชียร์สงสารสปอนเซอร์ นักเตะเคยเอาเทปการแข่งขันย้อนหลังมานั่งดูกันบ้างหรือไม่ว่าแต่ละคนมีข้อผิดพลาดตรงไหนกันบ้างแล้วได้แก้ไขกันบ้างหรือยังเอเย่นช่วยหานักเตะที่พร้อมที่จะพาทีมไปอยู่ในระดับที่ผู้บริหารและสปอนเซอร์ตั้งเป้าหมายกันเอาไว้หน่อยอย่าเอานักเตะเซียงกงมาให้ ที่พูดมาทั้งหมดนี่ไม่ใช่ไม่รักทีมมันเกิดนะกูนี่โคตรรักเลยแต่ผลงานที่ปรากฏเนี่ยมันเกินจะรับได้ช่วยกันหน่อยโว้ยไม่งั้นปักใต้บ้านเราจะไม่มีตัวแทนไทยลีกเลยสนามซ้อมก็ทำไว้ให้แล้วฝากกองเชียร์ช่วยกันเติมน้ำมันพีทีกาแฟพันธ์ไทยใช้บริการออโต้เทคเพื่อตอบแทนสปอนเซอร์ด้วยนะครับรักนะ พี จี ประจวบ เอฟ ซี ด่วนโปลิเทโรติดต่อหาโค้ชวังหวังจีบมาเป็นกุนซือคนใหม่ ตวัชชัยดำรงอองตระกูลนะครับได้รับการติดต่อจากโปลิเทโร เอฟ ซี กับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่เชื่อมโยงกับเมืองทองยูไนเต็ดเช่นเดียวกัน โดยการเคลื่อนไหวตำแหน่งกุนซือคนใหม่ที่กำลังได้รับเครื่องหมายคำถามว่าจะเป็นใครเข้ามาคุมทีมสำหรับสโมสรโปลิศเทโร เอฟซี โดยล่าสุดได้มีรายงานจากเพจบีบางปะกงเปิดเผยออกมาว่าทีมที่ได้รับการทับทามติดต่อไปยังโค้ชวังทวัชชัยดำรงอองตระกูลเพื่อเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมโดยทางรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าแม้จะมีการติดต่อไปยังตัวของโค้ชวังแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้ตอบตกลงตอบรับข้อเสนอแต่อย่างใดในตอนนี้นะครับส่วนข่าวลือกับเมืองทองก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนอะไรมากนักเพราะยังไม่ได้มีความคืบหน้าโดยสำหรับธวัชชัยดำรงอองตระกูลนะครับเคยผ่านการคุมทีมแล้วหลายสโมสรในประเทศไทยโดยทีมล่าสุดคือ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ที่เพิ่งแยกทางกันไปในฤดูกาลนี้พร้อมยังเคยประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกคัพกับทีมต่อพิฆาตสมัยแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาแล้วอีกด้วยนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน